เจ้าหน้าที่ EOD นะคะได้เข้าเคลียร์พื้นที่ช่องสายตะกูวันเดียวกันพบหลุมระเบิดไม่ต่ำกว่า สามสิบ จุด เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD กองกำกับการตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เข้าตรวจสอบบริเวณสวนยางพารา ไร่มันสำปะหลังและสวนยูคาลิปตัสในพื้นที่ชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่พบกระสุนปืนใหญ่ตกกว่าสามสิบจุดทั่วพื้นที่
อันนี้เป็นเป็นเป็นหัวจรวด ไม่ครับเป็นกระสุน ขนาดร้อย
ในพื้นที่ตำบลจันทบเพชรและตำบลโคกกระชาย จากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งหมด สาม จุดด้วยกันที่กระสุนปืนใหญ่ยังไม่ระเบิดจึงได้กั้นพื้นที่ไว้ก่อนยังไม่มีการทำลายเนื่องจากกลัวจะเกิดความเข้าใจผิดเรื่องข้อตกลงหยุดยิงเพราะจุดที่ระเบิดตกทั้งหมดนี้อยู่ใกล้ชายแดนกัมพูชามากเจ้าหน้าที่พยายามเร่งเข้าตรวจสอบหลุมระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชายิงมาตกยังเขตแดนไทยให้ได้มากที่สุดเนื่องจากปัจจุบันชาวบ้านหลายคนได้อพยพกลับมาใช้ชีวิตในพื้นที่ของตัวเองแล้วยังขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเข้าสวนหรือไร่นาเนื่องจากพื้นที่หลายจุดยังคงมีกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชาตกค้างอยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่จะพยายามเก็บกู้กระสุนปืนใหญ่ให้ได้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ